สามคู่สามลีกในค่ำคืนนี้นะครับผมก็สวัสดีกันทุกท่านด้วยวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลนะครับผมก็จะมาจัดแนวทางคะแนนทั้งหมดสามคู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยและใครความเห็นยังไงคอมเมนต์เข้าบอกกันได้เลยนะครับผมแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับก็เปิดหัวไปที่บอลโรมาเนียดิวิชั่นหนึ่งก่อนเลยนะครับผมแต่อีกอย่างหนึ่งที่อย่าลืมเลยใครที่อยากเข้ากลุ่มกับเราอย่าลืมไปดูหน้าช่องนะแล้ววันนี้เราเปิดหัวให้ครับก็เป็นในเรื่องของคู่ ยู ที เอ อาร์ นะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของทางโวลุนทรี่นั่นเองนะครับคู่นี้นะครับผมต้องบอกว่าที่เคยเจอกันมามักจะเป็นในเรื่องของผลเสมอส่วนใหญ่ครับโดยการแข่งขันมาห้าเกมหลังสุดเนี่ยเป็นในเรื่องของอารัตครับบุกไปเยือนในนัดล่าสุดมานะครับผมในช่วงของกลางเดือนที่แล้วนะครับผมก็เป็นในเรื่องของอารัตนะชนะมาได้แต่ว่าถ้ามองสี่เกมก่อนหน้านั้นนะครับผมทั้งในเรื่องบอลถ้วยหรือบอลในลีกครับก็จบกันที่เสมอทั้งหมดเลยแต่ต้องบอกว่าในเรื่องฟอร์มของทางอารัตเองนะผมห้าเกมหลังสุดก็ชนะไปสามครับแพ้ไปสองแต่ถ้ามองในเรื่องของเกมในบ้านเดียวก็ถือว่าดูโดดเด่นครับ ยู ที เอ อารัตนะผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องเกมในบ้านดูโดดเด่นอย่างมากไม่แพ้ใครมาถึงแปดเกมติดครับโดยการที่ชนะไปห้าเสมอเพียงแค่สามครับกับการกับในเรื่องของทางทีมเยือนครับอย่างวูลเทอรี่ครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มโดยรวมถือว่าดูย่ำแย่มากครับโดยการแข่งขันมาทั้งหมดสิบเกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยครับเสมอไปห้าและแพ้ไปห้าและเกมไปเยือนห้าเกมหลังสุดเนี่ยก็แพ้ไปถึงสี่ครับก็ถือว่าโดยรวมดูย่ำแย่อย่างมากแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของเกมนี้ครับทาง ยู เอ ที อาร์ นะครับผมมีภาษีที่ดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมทั้งในเรื่องของฟอร์มณปัจจุบันหรือจะเป็นเรื่อง head to head มันก็แอบดูคมๆกว่าครับเพราะว่าครั้งล่าสุดที่ทางวูลูทารี่ชนะได้เนี่ยต้องย้อนกลับไปในปีสองพันยี่สิบสองเลยต้องบอกว่าในเรื่องของณปัจจุบันนี้นะผมเราก็ต้องเปรียบเทียบไปเลยว่าทาง ยู ที เอ อาร์ เนี่ยมันมีภาษีที่ดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับแล้ววันนี้บังคับชนะหนึ่งประตูและเล่นในบ้านด้วยอย่างนี้ผมมองว่ายังไงก็ชนะได้อย่างแน่นอนครับตอนนี้ขอมองไปที่ทาง ยู ที เอ อาร์ ได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองที่ผมจัดให้ครับเป็นบอลอังกฤษดิวิชั่นสองนะครับผมก็เป็นในคู่คาวเร่ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางสต็อกพอร์ตนั่นเองนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันมาครับสามเกมเนี่ยก็เป็นในเรื่องของเกมเจ้าบ้านถึงสองเกมครับแล้วล่าสุดเนี่ยที่เจอกันมาก็จบที่เสมอครับแต่ไปเล่นในบ้านของสต็อกพอร์ตนะแต่ว่าถ้ามองในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางคาวเร่ครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปถึงสี่ครับแพ้เพียงแค่เกมเดียวและเกมในบ้านครับสามเกมหลังสุดนะครับผมชนะสองเสมอหนึ่งไม่แพ้ใครเลยฟอร์มโดยรวมถือว่าอยู่ในโซนที่ดีเลยครับกับกันกับเรื่องทีมเยือนครับห้าเกมหลังสุดนะครับผมอย่างในเรื่องของทางสต็อกพอร์ตเนี่ยชนะเพียงแค่นัดเดียวครับเสมอสามและแพ้ไปเพียงแค่หนึ่งนัดครับแล้วก็เกมไปเยือนสามเกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องของเกมไปเยือนและเกมในบ้านเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างมากครับและในเรื่อง head to head ก็ยังบ่งบอกอยู่ว่าเกมในบ้านมีภาษีที่ดีกว่าครับอย่างในเรื่องของทางคาวเล่เนี่ยวันนี้เล่นในบ้านและความพร้อมที่มาเต็มเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าทางคาวเล่นะครับจะกดไปได้อย่างแน่นอนครับและอีกอย่างคือในเรื่องของทางคาวเล่เองนะผมลำดับเนี่ยอาจจะดูแย่กว่าแต่กระแสมันตีไปทางที่ทางคาวเล่ครับอาจจะเป็นในเรื่องของการเป็นทีมรองนะครับผมแต่ผมมั่นใจว่าทางสต็อกพอร์ตจะไม่ชนะคาวเล่ในวันนี้ครับตอนนี้ขอมองที่ทางคาวเล่วันนี้เล่นในบ้านเก็บสามแต้มได้แน่นอนครับจิ้มไปที่ทางคาวเล่ได้เลยนะและไปดูคู่สุดท้ายครับเป็นในเรื่องของบอลลาลิกาสเปนสองนะครับผมก็เป็นคู่อันดอร่าครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางอมอร์เลบิเอต้านะครับ ก็ต้องบอกว่าคู่นี้นะผมเพิ่งเจอกันมาแค่ครั้งเดียวครับในช่วงของนัดแรกฤดูกาลนี้นะครับก็เป็นในเรื่องของอมอเรเบียต้านะครับผมชนะทางอันดอร่าไปได้ด้วยสกอร์ถึงสามประตูต่อศูนย์ครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องของฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางอันดอร่าเองก็ถือว่าดูย่ำแย่ครับห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองฟอร์มโดยรวมอยู่ว่าอยู่ในโซนแย่มากๆครับแต่เกมในบ้านเนี่ยก็ต้องบอกว่าถามว่าดูแย่มากไหมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองครับก็ถือว่าฟอร์มกลางๆนะครับผมแต่ก็นัดล่าสุดชนะทางบายาโดลิกมาได้ก็ถือว่าดูเซอร์ไพรส์เหมือนกันกับกันกับในเรื่องทีมเยือนครับอย่างอมอเรเบียต้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ได้แย่เหมือนกันนะผมชนะสองเสมอสองแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวนะผมมีแพ้นัดล่าสุดโดยการที่เปิดบ้านต้อนรับการมีกับทางเรกาเนสนั่นเองนะครับก็แพ้ไปด้วยสกอร์หนึ่งศูนย์เองแต่ต้องบอกว่าเกมไปเยือนของทางอมอเรเบียต้านัดล่าสุดครับเขาไปเยือนซาราโกซ่ามานะผมก็ชนะมาได้และน่าให้มองในเรื่องของลำดับณปัจจุบันนะครับทางซาราโกซ่ากับอมอเรเบียต้าเนี่ยก็อยู่ในโซนที่มันดูย่ำแย่ทั้งคู่ครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของทางอมอเรเบียต้าเนี่ยเขาก็ต้องการแต้มครับเพื่อจะขยับเพื่อหนีห่างออกจากโซนตกชั้นให้ได้มากที่สุดครับเพราะว่าตอนนี้คือเขาอยู่บ๊วยใช่ไหมถ้าเขาชนะนี้ครับจะไล่บี้ทางอันดอร่าไปเหลือเพียงแค่สองคะแนนครับกับการทางอันดอร่าถ้าชนะนัดนี้ครับกระโดดหลุดออกห่างจากโซนตกชั้นเลยนะครับผมก็จะไปอยู่อันดับที่สิบแปดนะครับผมอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันแต่ถ้ามองในเรื่องมาตรฐานโดยรวมครับคู่นี้ต่างคนต่างยอมกันไม่ได้ผมก็มองว่าคู่นี้อาจจะฟี feel ประมาณว่าเปิดเกมแรกกันอย่างแน่นอนครับนัดนี้ให้มองไปที่ทางสกอร์สูงคู่อันดอร่าได้เลยนะครับวันนี้ก็จัดไปในทั้งหมดสามคู่นะครับตัวแรกก็มองไปที่ทาง ยู ที เอ อาร์ ครับตัวที่สองครับมองไปที่ทางคาวเล่และตัวที่สามครับมองไปที่ทางสูงอมอเรบิเอต้านั่นเองนะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นไงคอมเมนต์เข้าบอกกันได้นะเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ